นี่คือเทคนิคของการ ทำร้านรองเท้าเล็กๆช็อปเล็กๆข้างถนน นี่บังเอามาให้กับพวก FC นะ FC ที่ติดตามบังนะนี่คือเราเพิ่งทำเสร็จแล้วก็เราต้องหาทำเลกับผู้คนที่ผู้คนเดินฝักใฝ่ผู้คนเดินเยอะแยะอย่างเงี้ยนี่คือเทคนิคนะฝากกับทุกๆคนแล้วก็ FC ทุกๆคนที่ ติดตามบังในช่อง YouTube การเริ่มต้นจุดเล็กๆจุดเล็กๆจุดหนึ่งเราก็สามารถที่มีอาชีพของตัวเองโดยที่เราไม่ต้อง ไปเป็นลูกจ้างใครหรือไม่ต้องไป ใช้แรงงานมากมายนะนี่ก็สาขาที่19ของแบรนด์บังนะบังก็อยากให้ทุกคนลอง ทำแล้วก็ลงมือทำจากจุดเล็กๆก่อนแล้วเราก็ไปขยายจุดใหญ่ๆนะ แล้วก็ทำเลเป็นสิ่งสำคัญและการจัดร้านอย่างนี้อยู่งบประมาณอยู่ที่ ประมาณ 12,000เราไม่ต้องทำใหญ่เราทำซุ้มเล็กๆแต่เราเน้นแบบว่า ย่านผู้คนเห็นไหม โอเคนะบังฝากไว้ มีอะไรก็ปรึกษาบังได้ในช่องแบรนด์บัง นะนี่คือบัง สำหรับคนที่เริ่มต้นอยากจะมีอาชีพของตัวเอง นะ ปรึกษาบังได้ตั้งแต่ทำเลการใช้วัสดุหรืออะไรก็แล้วแต่ ขยายให้ได้ทุกสาขาแต่ละสาขานี่สาขาที่19นะ เป็นงานเล็กๆแต่ว่าเป็นงานที่ มีรายได้ที่ดี นะ สำหรับมือใหม่นะนี่คือบางบอกสูตรในการ จัด รองเท้าหรือการเปิดร้านรองเท้าเล็กๆทุนน้อยๆและก็ทำเลเป็นสิ่งสำคัญนะทำเลเป็นสิ่งสำคัญแล้วก็ไม่ต้องลงทุนเยอะ เราก็สามารถทำได้นี่เป็นสาขาที่19ของบางนะเราก็ต้องเลือก ย่านที่ผู้คนเยอะแยะฝักใฝ่ นี่คือหลักของการ ทำรองเท้า การเริ่มต้นทำร้านเล็กๆให้กับผู้คนให้กับทุกคนที่เริ่มลงมือใหม่หัดทำหรือมือใหม่อยากจะมีอาชีพนี่คือเป็นอาชีพที่เราสามารถทำได้ นี่คือเป็นอาชีพที่ อยู่ในใจกลางที่คนพลุกพล่าน แล้วก็ลงทุนไม่เยอะทำร้านจากช็อปเล็กๆข้างถนนนี่คือวิธีการทำช็อปเล็กๆข้างถนน ให้กับ FC บางทุกๆคนอ่ะ FC ที่ติดตามบางอ่ะนะ โอเคนะนี่คือ สาขาที่19มันก็ไม่มีอะไรมากเราก็จัดให้มันโอเค ลงทุนไม่ต้องเยอะก่อน นะฝาก FC ทุกๆคนด้วย เกี่ยวกับการเลือกทำเลเปิดร้านรองเท้าแรกๆไม่ต้องลงทุนเยอะหาทำเลก็คือย่านที่คนเดินพลุกพล่านนะย่านที่คนเดินพลุกพล่านไปมาสะดวก นี่คือเทคนิค และการจัดร้านก็อยู่ที่เราจัดวางนะนี่คือบางจะคร่าวๆให้ดู สาขานะแบรนด์บังหน้าโรงพยาบาลสมุทรปราการนะ จบเล็กๆเด็กๆทำนะรับสมัครช่างด้วยนะครับตอนนี้กำลังหาช่างลงประจำการ สาขานี้อยู่